สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้าโจมตีแล้วครับผม สีขาวเลือกที่จะกินเบี้ยตัวกลาง สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปกิน สีขาวครับจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้าไปแลก สีขาวใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าสีแดงถอยหลบ สีขาวเดินม้ากลับไป ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวดันโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวกินออกนอก ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาโคนหลบ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวหงายเบี้ยไล่เรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือหลบ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาเรือขึ้นไปจับโคน สีขาวจึงเอาโคนไล่เรือ เรือแดงถามต่อเรือขาว เรือขาวรับแลกจึงกินเข้าไป สีแดงใช้เบี้ยหงาย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวกินแลก สีแดงใช้ม้า สีขาวเอาเรือกด ฝั่งสีแดงเดินเรือขึ้นมา สีขาวจึงเอาเรือผูกโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวครับผมได้จังหวะเอาโคนค่อมสองม้า ม้าสีแดงโดดหลบไปหนึ่งตัว สีขาวใช้โคนกิน สีแดงกินโคน สีขาวเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวกินแลกม้า ฝั่งสีแดงถอยโคนกิน สีขาวเดินโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินโคน สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินโคนเข้ามาอีก ฝั่งสีแดงเอาเรือจับม้า สีขาวเอาม้าไล่เรือ เรือแดงไปจับเม็ด สีขาวถอยเม็ด สีแดงถอยเรือ สีขาวเดินขุน สีแดงขยับโคน สีขาวเดินม้าจับเรือ เรือแดงไปจับม้า เรือขาวกินโคน เรือแดงกินม้า เรือขาวกินเบี้ย จับเม็ด ฝั่งสีแดงเดินขุนเข้าไปผูก สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวจับเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวหงาย สีแดงเดินขุน สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีขาวกินรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีขาวบีบเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวหงาย สีแดงเดินเรือมายึดคลอง สีขาวถอยเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวใช้เบี้ยบัง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือเข้ามา ฝั่งสีแดงอ้อมเรือไปด้านหลัง สีขาวเดินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวเอาขุนไล่ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวหงาย สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวขยับขึ้น สีแดงลุกซ้ำ สีขาวใช้เบี้ยบัง ฝั่งสีแดงจึงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงเดินเรือจับเบี้ยหงาย สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือเข้ามุม สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวลุกซ้ำ สีแดงถอยลง สีขาวกดโคนเข้ามา สีแดงเอาเม็ดบัง สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวเอาเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือมากัน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงจับโคน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงโยนเรือให้กิน สีขาวกินเรือ สีแดงโยนให้เม็ด สีขาวกิน ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวไม่หงายครับ เดินโคน สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือกัน สีแดงเหมือนจะยอมครับ เดินถอยเข้ามา สีขาวใช้เรือกันไว้ สีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวปิดเกม ลุก จน